คุณผู้ชมครับไปกันที่นครศรีธรรมราชอ่านข่าวนี้แล้วต้องใช้คำว่าสะเทือนใจเลยฮะ ผู้อำนวยการโรงเรียนมีสัมพันธ์ชู้สาวกับนักเรียนชั้นม.2 เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วที่มันเป็นเรื่องออกมาก็เพราะมีคลิปหลุดออกมา คลิปหลุดขออนุญาตนะครับเราเบลอทั้งหมดครับคุณผู้ชมฮะ เป็นคลิปที่ผอ.วิดีโอคอลคุยกับเด็กในสภาพที่เปลือยกายทั้งคู่ ด้วยความเคารพผอ.สำเร็จความใคร่โชว์ครับ พอคลิปมันหลุดออกมาผู้ปกครองของนักเรียนหญิงไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้อำนวยการโรงเรียน ส่วนตัวเด็กหญิงคุณผู้ชมครับ อยู่ชั้นแค่ม.2 เองแล้วปรากฏว่าพอไปดูในคลิปมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่น้องอยู่ชั้นม.1 ตอนนี้สภาพจิตใจเด็กเนี่ยคือบอบช้ำมากเพราะคือคลิปหลุดนะครับ
ค่ะ
เด็กเองก็ตอนนี้คิดสั้นพยายามฆ่าตัวตายต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้ปกครอง เด็กยังอ่อนต่อโลกมากอันนี้พ่อแม่บอกนะฮะ ถูกล่อลวงโดยการใช้เงินล่อคราวละหลายๆบาท ส่วนรายละเอียดผู้ปกครองก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่มากนัก ทีนี้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวของเด็กหญิงเนี่ยบอกว่าพฤติกรรมของผอ.คนนี้ เรียกใช้เด็กหญิงอยู่เป็นประจำในห้องส่วนตัวโรงเรียน เด็กเนี่ยมีหน้าตาที่ดีแล้วก็โดดเด่น ผู้อำนวยการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตั้งแต่เด็กม.1 จนกระทั่งปัจจุบันเด็กขึ้นม.2 และ มีครูอีกคนในโรงเรียนเป็นคนคอยรับส่งเด็กให้ผอ.เดี๋ยวต้องไปตามว่าครูคนนั้นเป็นใคร ทีนี้เรื่องนี้ไปถึงประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านท่าม่วงอำเภอขนอมครับคุณจารุวรรณเทียนธีรพัฒน์ ก็บอกว่า ย้ายผอ.ออกไปแล้ว และจริงๆผอ.คนนี้มีเรื่องไม่โปร่งใสอยู่ภายในโรงเรียนเพิ่งจะมาเป็นผอ.ได้แค่3ปี และปัญหาตอนนี้หลังจากมีคลิปหลุด ผู้ปกครองทยอยมาพาเด็กลาออกจากโรงเรียนฮะ
เอามาให้ดูว่ามันเกิดคลิปอย่างนี้แล้วนะป้าจะทำยังไงดีพอมองเห็นปุ๊บช็อกเลยช็อกเลยรับไม่ได้นะคนมีการศึกษาทำได้ไหม อย่างนี้มันต้องคิดก่อนไหมแล้วไปชักชวนเด็กทำอย่างนี้มันผิดไหมมันผิดนะแล้วคุณทำได้ไง คุณบอกว่าจบปริญญาเอกจบด็อกเตอร์มาแต่คุณมาปฏิบัติอย่างนี้กับเด็กนักเรียนเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่เป็นเป้าหมายในการศึกษาเลยการบริหารจัดการก็ไม่ชัดเขาไม่ฟังใครเลยแม้แต่ครูในโรงเรียนเองก็ยังมาสร้างความปั่นป่วนกันมั่วไปหมดคือแตกแยกกันแบบรวมตัวกันไม่ได้
คือคุณผู้ชมครับอย่างนี้นะฮะ มุมที่เราเล่าไปเนี่ยก็จะมาจากคนที่ใกล้ชิดในครอบครัวก็จะบอกว่าเด็กเนี่ยถูกล่อลวงโดยใช้เงินแน่ๆอยู่แล้ว แต่มันก็จะมีมุมในโรงเรียนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงพฤติกรรมของเด็ก ละไว้ไม่ต้องเล่าฮะคุณผู้ชมฮะเด็กเนี่ยยังไงก็เป็นเด็กคือเป็นเด็กนักเรียนหญิงซึ่งอยู่ชั้นม.1 เท่านั้นเอง เราจะไปพูดถึงพฤติกรรมเด็กเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ แต่ผอ.เนี่ยแก่ขนาดนี้แล้วทำอย่างนี้กับเด็กได้อย่างไร ล่าสุดมีคำสั่งย้ายด่วนผอ.คนนี้ไปที่สำนักงานเขตมีการตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อจะลดกระแสต่อต้านจากผู้ปกครองนะครับและก็ได้มีการแต่งตั้งผอ.คนใหม่ไปรักษาราชการแทนแล้วครับ
ค่ะ